โลกจะสะอาดไม่ได้ ถ้าคนนอกวัดยังคงถือว่า ไม่เป็นไร ไม่ต้องมีธรรมะก็อยู่ได้ เพราะสิ่งที่เราต้องการนั้นคือ ข้าววันละสามมื้อ ท่านคงสังเกตเห็นว่า ความยุ่งยากในโลกนี้เกิดขึ้นก็เพราะ พวกมีข้าวกินคนละสามมื้ออย่างฟุ่มเฟือยนี่เอง ส่วนคนที่เที่ยวขอข้าวเขากินนั้น กลับอยู่ในศีลในธรรม ธรรมะไม่ได้บอกเลยว่าท่านจะต้องครึ จะต้องทำหน้าเศร้า หดหู่ ผมยุ่ง และไม่รู้จักรีดเสื้อ ธรรมะเพียงแต่จะสอนให้ท่านมีใจสดชื่น ไม่สะดุ้งสะเทือนต่ออุปสรรค เป็นกำแพงเมืองจีนที่ความทุกข์ทะลวงเข้ามาไม่ได้ ธรรมะจะสอนให้ท่านรู้จักความพอเหมาะพอควร ความไม่ตื่นเต้นต่อลาภยศจนเกินไป คนที่ก้าวหน้าโดยไม่มีธรรมะ เมื่อสะดุดอุปสรรคอาจถึงแก่ความผิดหวังมากมาย